โอ้มาพร้อมกันเลยครับสองคันเลย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะให้ดูอะไรทุกคน ผมสงสัยครับ ยืนมานานแล้ว นี่ครับ ดัมซิ่งดินด่วน ว่าเวลายืนถ่ายคลิปนี่กอดต้นไม้ตลอดเลยครับ ไปยังครับ โอ้วันนี้ ไปแล้วครับ โอ้ไม่ได้ถ่ายดูเลย ว่าจะเดินไปถามครับว่าทำไมต้องกอดต้นไม้เวลาถ่ายคลิป <laughs> สงสัยสงสัย ไปซะแล้ว มาดูรถต่อแต้มครับขึ้นบ่อลั่นไหมวันนี้เนี่ย เลยงานวันที่สองครับ โอ้ ไม่ไหวครับ โอ้เสียงสายพานอะไรดังนะ จัดหนักจัดเต็มครับวันนี้อาจารย์ชู สามชายแล้วบอกลูกพี่ บีบเบิ้ลมือได้ป่ะ พรุ่งนี้นี่น่าจะมาเอาแถวนี้ครับนี่ตรงนี้ ตรงมีลูกรังหรือเปล่าลูกรังหรือขี้ตมเนี่ย ใกล้จะ เก็บสาแล้วมั้งเนี่ย หรือเปล่า น่าจะอีกประมาณ ถ้าฝนไม่ตก ทุกคนว่าสาลูกนี้นี่จะใช้เวลาเก็บเท่าไหร่ทุกคน ผมเดาๆนะถ้าฝนไม่ตกก็ประมาณสองอาทิตย์ แต่ถ้าฝนตกเนี่ยผมว่าเป็นเดือนครับ บางทีนี่ตกแรงๆนี่ขุดต่อไม่ได้ครับ โอ้ยังไม่เชื่อมบังฝุ่นใหม่เลยครับเสียบอย น่าจะจบงานพอดีครับ เดินเบาขึ้นเลยครับนี่ เงียบๆครับวันนี้ไม่ลั่นครับวันนี้ วันนี้ห้ามลั่น น่าจะเทไม่ไกลครับวันนี้นี่รถดำมาจอดรออาจารย์ชูเต็มเลย โอ้ลมแรงอะ ได้ยินเสียงกันไหมเนาะเนี่ยเนาะลมแรงมากเลย น่าจะเต็มแล้วครับเนี่ย กระบะนี่เป็นสามมิตรครับของหมอตาลสองหลอด โอ้ลมจะแรงไปไหนนี่ โอ้เสียอามาจอดรอแล้วบ่ โอ้เสียงกากบาทนี่ยังไม่หายครับ หอนทุกเกียร์ ลมแรงมาสองวันแล้วทุกคนโอ้ เดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็ร้อน ส้มลายนี่มีเสียงอะไรดังอีกแล้วเนาะนี่อาจารย์ชูดู ลั่นไหมลั่นไหม ทางเหนือครับตรงออกตัวครับ มาแล้วครับเจ้ายักษ์ เออเป็นตีระเฮ็บเนี่ย โอ้ยลมก็แรงครับวันนี้ ลมแรงแต่ไม่มีร่มครับ <laughs> ขอจบคลิปกับรถเสี่ยอาร์มเนี่ยครับนี่ เสี่ยอาร์มน้อยซอยยิกยิก ร้อยเจ็ดห้าบ้าพลังครับ ต้องเหยียบแรงก็ขึ้นได้ครับเดินเบาขึ้นเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องริวเบาๆ โอ้ เงียบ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 ครับ บายบายครับบายบาย